สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ โม่ซิ่งปูนด่วน วันนี้เราจะพามาดูรถแต่งทางใต้นะครับ จากสุราษฎร์นะครับ มีสองคันนะครับ มีคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวคันนี้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับ ดูบั้นท้ายก่อนนะครับ บั้นท้าย อันนี้ก็จะเป็นรถสุราษฎร์นะครับ รถจากทางใต้นะครับ แต่งสวยนะครับ อันนี้จะเป็นบังฝุ่นสองส่วนนะครับ แล้วก็ใส่ทับทิมตรงกลางนะครับ สังคมไม่เข้าใจนะครับ กูละมึงนะครับ เดี๋ยวดูรอนี่ครับ เสียเท่าแก่นะครับ เท่าแก่คันนี้นะครับ
ช่องอะไรครับพี่ยูทูบ
ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนครับพี่
อะไรนะ
โม่ซิ่งปูนด่วนครับ
อ๋อเป็นช่องของพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้ อันนี้ครอบล้อนี่ซื้อมากี่บาทครับเนี่ย
วันนั้นห้าพันกว่าพี่ทั้งหมดอะ
ทั้งหมดห้าพันกว่า
ครับทั้งคันเลย
โอ้ แสดงว่าอันละห้าร้อยประมาณ
อันใช่
โอ้ ถูกอยู่นะ
ถูกถูก
ซื้อมาจากทางใต้เลยบ่ครับ
ครับผมทับสแกน
โอ้ ทับสแก เดี๋ยวพาเดินดูรอบรถก่อนนะครับ
เอาเลยครับพี่
อืม สวยๆครับ จ้องว่าว่าจะไปหาพี่แล้ว ก็เลยลงของอยู่ไง ลงของเสร็จก็รออีกคันหนึ่งจะไปกับพี่หนุ่มครับ
โอ้
ไปใส่ของ อ๋อ มีแต่ด่วนไหมครับเนี่ย
มีมีพี่อยู่ใต้หกปากครับ
โอ้ หกปาก
อยู่นี่ด้วย
โอ้
ก่อนใส่เป็นสิบมันถอดออกมาแล้ว
โอ้ คันนั้นก็สี่ปาก
ครับ
คันนั้นบริษัทเดียวกันไหมครับ
ขนาดคันที่จอดเนี่ย
ใช่
รถบริษัทเดียวแต่นี่ผมแต่งเอง
โอ
รถแก่เขาไม่แต่งให้ครับพี่
้ เราแต่งเองหมด
แต่งเองหมดแล้ว
โอ้ ใจมันรักนะครับ
<laughs>
สุดยอด สุดยอดครับ ใจมันรักแพงแค่ไหนก็ซื้อนะครับ
ซื้อพี่
เออ
แต่งเลยรถเองอะไม่ใช่รถเอง
เอออ๋อ นี่รถเท่าแก่ใช่ไหมครับ
รถตุ๊กแก่ครับพี่
โอ้ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ สวยๆครับ สไตล์เรียบง่ายนะครับ เอ้า พี่กันชนพี่ไม่ขูดไม่ชนอะไรเหรอ
ขูดพี่มาเมื่อคืนเข้าไปลานนวดลานสิบเอ็ดไร่อะ
โอ้พี่พี่ทำไมไม่จอดตรงเนี้ย
ขูดอยู่ เข้าทางนู้นไงพี่
ตำรวจอ่ะ นี่มาจอดตรงเนี้ยมันจะไม่อันตรายอะผมว่า แต่ว่าเสียตังค์ร้อยหนึ่งนะ
โอ้ ครับตรงไหนข้างลานข้างหน้าเนี่ย
เนี่ย ใช่ มันไม่ใช่ลานข้างหน้า
โอ้
ป้อมตำรวจอะเขาเรียกอะ
โอ้แล้วนี่ออกได้ไหมพี่ติดเวลาไหม
อันนี้ผมก็ไม่ทราบ ผมเป็นคนขับใหม่ด้วยอะดิ
ติดติดติด
เดี๋ยวรอ รอ รออีกคนหนึ่งอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ติดนะพี่
ไม่ติดแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกคันหนึ่งก่อนนะครับ นี่สไตล์เรียบง่ายนะครับโอ้ป้ายทะเบียนนี่กี่บาทครับพี่กรอบป้ายทะเบียนเนี่ย
พันเก้าร้อยแปดสิบพี่ร้านไอ้อะไรแล้วที่นครปฐมอะบ้านโป่งอะ
โอ้ แล้วอันเลทข้างใต้นี่กี่บาทนี่
สามพันห้า
แค่เลทนะครับ
เฉพาะเลทข้างล่างอะสามพันแล้วก็ไอ
เชื่อม
เชื่อมกับเสาธงกัน
รวม
ค่าติดตั้งเอาห้าร้อย
โอ้รวมทั้งหมดสามพันห้า
ครับ
โอ
เสาธงอะพันสอง
้ น่าสนอยู่นะครับน่าสนอยู่แต่ว่าไม่มีตังค์นะครับ
<laughs>
<laughs> ชมชื่นชมนะครับสุดยอดครับ แต่งมีมีโปรแกรมจะแต่งอะไรอีกไหมครับเนี่ย
ว่าจะใส่สปอตไลท์เนี่ยพี่
โอ้สปอตไลท์ใช่ไหมครับ
ครับกับชุดไฟไอไฟข้างบนอ่ะ
ข้างบน
แต่ยังไม่มีตังค์
โอ้เก็บตังค์เก็บตังค์ไปเรื่อยเอาแล้วพี่ใส่อะไรกลับครับเนี่ย
หมดแล้ว รอไปขึ้นงานวังน้อยครับพี่
โอ้สวยสวย
ลงลงใต้อะ
โอ้ ชอบชอบชอบครับมันต่ำดีนะ
นี่ผมติดตามแล้ว
เอาขอโอเคครับขอบคุณครับ เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชม ไม่ถึงคืบนะครับประมาณคืบหนึ่ง ดู โอ้สุดยอดจริงๆครับแต่ว่าล้อล้อหน้ามันตกหลุมด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพา โอ้นั่นสเกิร์ตเดิม
สเกิร์ตเดิม
กี่บาทครับสเกิร์ตตัวเนี้ย
ไอ้นี่ผมซื้อของซ่อมมาพันห้าพี่เสียค่าซ่อมอย่างเดียว
เอาซ่อมพันห้า
ครับเขาไปซ่อมไว้แล้วเขาทิ้งไว้อะแล้วก็เราไปซื้อต่อมาซื้อต่อที่ร้าน้
โอ อันนี้ของพี่แตกอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ของเดิมติดรถ
โอ้ ไม่มีบังเกอร์หน้าด้วย
ไม่มีถอดออกหมด
โอ้มันจะเห็นสติกเกอร์นั้นด้วยดิโคตรเท่อะ
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยรถน้ำมันติดแบบนี้มันจะสวยนะผมว่า
ไอ้ฝาครอบท่อนู้พี่คันนึงทำให้แกลงไม้ออกไปแล้ว
โอ้ นี่นะครับ
ไม่ได้ล้างครับพี่รถ
โอ้ยก็เหมือนกันแหละครับขี่ผ่าฝนมา แล้วเอาแผ่นทับทิมอยู่ข้างหลังนี่กี่บาทครับ
วันนั้นใส่มาพันเจ็ด
พันเจ็ดโอ้มันแล้วแต่ที่เนาะ
แล้วแต่ที่ของผมเป็นแผ่นเลสแผ่นหนาด้วยครับพี่
โอ้มันแผ่นบางอยู่เอ่อ
ถ้าแผ่น
บางบัวทองนี่พันสาม
ถ้าแผ่นบางมันงอง่ายนี่ขนาดแผ่นแผ่นหนาแล้วพี่งอเลย
อ๋ออันนี้อันนี้พันเจ็ด
ครับพันเจ็ดทับทิมตาเพชรด้วยนะ
โอ้ตาเพชร
เอาพี่น้ำก่อน
เดี๋ยวจะ โอ้ขอบคุณครับผม
ครับเอาไหมครบ
ไม่เอาเอาเปลี่ยนเอาโค้กดีกว่า
ครับอุ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะติดอ่านไป เพิ่มเพื่อนอยู่เฟซอยู่นะครับอะไร
ได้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 
โตโต้กูและมึงใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวจะรบกวนพี่พาไปดูคันนี้หนะครับ
ได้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 
อ่าทีเด็ดเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมบอกเขาไว้
อืม ทีเด็ดนะครับอันนี้ผมก็ลงของเสร็จได้งานแล้วนะครับคือไปใส่ปูนนะครับ เสียหนุ่มมาแล้วครับเสียหนุ่มเมื่อคืนเอ่อเมื่อเช้านี่ พา เวลามานะครับเสียตังค์ให้ตำรวจหนึ่งร้อยบาทโอ้ <laughs> ลูกพี่หนุ่มมากับผีบ้านะครับ ผีบ้านี่ก็คือผมนะครับ นี่มาต่อกันที่รถคันนี้นะครับ มาดูรถใต้สไตล์โหดๆนะครับ บังฝุ่นเต็มท้ายนะครับ แล้วก็ บั้นท้ายนี่ก็จะเป็นเลดนะครับ สวยดีนะครับ แต่งแบบเรียบง่ายไม่รกนะครับ แบบนี้ผมว่าไม่รก ง่ายๆนะ อันนี้ฝาครอบล้อก็จะเล็กนะ เล็กนะครับ เพราะว่ามันเข้าเข้าข้างใน ปกติมันจะอยู่ริมนอกนี่นะครับ อันนี้อยู่ข้างใน ก็จะมีบังฝุ่นด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็แปลกใหม่นะครับ บังฝุ่นตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีบังฝุ่นตัวนี้อีกนะครับ แล้วก็มีบังฝุ่นตัวนี้อีกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้ใส่ไม้อัดนะครับ เอาใส่อะไรครับพี่นี่
ไม้อัดเหมือนกันครับ
ไม้อัด โอ้ โอ้ ยางนี่แตกแล้วมั้งเนี่ย
แตกแตกแล้ว
โอ้ รถแรง
ไอ้ไอ้คนขับบอกว่าอย่าถ่ายที่ยางระเบิดนะ
โอ้ โอ้ ไม่สวยแค่ยางนะครับ ทุกอย่างสวยหมดนะครับ ลงตัวเลยครับเนี่ย ตำรวจมีตำรวจกวนไหมครับพี่
ต้องถามพี่ครับพี่
โอ้ อันนี้บริษัทเดียวกัน แต่งเองเหมือนกัน
คนละบริษัทครับพี่
คนละบริษัท แต่ว่าใกล้เคียงกัน
ก็ห่างกันเจ็ดสิบแปดสิบกิโลอะบริษัทผมอะ
ยุค โอ้ โอ้ แต่ว่ารู้จักกันอยู่ใช่ไหมครับ
ก็รู้จัก
โอ้ บังฝุ่นนี่โคตรหนานะครับ เป็นนิ้วนะครับ
แกแกแต่งเองเลยไม่รู้ยังไงเหมือนกัน
โอ้ สวยๆเงาด้วยนะครับ โอ้ รถใต้นี่ส่วนมากที่เห็นก็จะสไตล์สไตล์นี้หมดเลยนะครับ
ครับ
โอ้ แต่ว่าถูกใจฝาครอบล้อนะครับ
นี่ของผมลายนี้ก็มีแต่อยู่ที่บ้านนะพี่มัน
อ๋อ
ไอ้เขาใส่มาให้ไงแล้วผมไม่ชอบแฟนไม่ชอบ
อ่า อ๋อ แสดงว่าแฟนพี่แต่งแล้วเนี่ย
ฝาครอบล้อแฟนมันลายนั้นมันเอาเองนะ
โอ้ สุดยอด ถ้าถ้า
ไอ้ผมอาจจะใส่ลายนู่น
อ่า ถ้าชอบทั้งผัวทั้งเมียนี่สุดยอดเลยพี่
ผมอาจจะใส่ลายนู่นแต่แฟนมันชอบลายนู่น
อืม
ขอแกแล้วแกนั่งอยู่หน้ารถด้วย
โอเค โอเคครับ โอ้ นี่ปลายท่อก็ใหญ่ด้วยนะครับ สองคันเลย ปลายท่อเลดนะครับ แต่ด่วนนะครับ แต่ด่วนบ้านโป่งมั้งเนี่ยครับ บ้านโป่งนะครับ น่าจะลั่นเลยนะครับ สุดยอดนะครับ อันนี้เป็นไฟเบอร์ได้ไหมพี่
ครับพี่
ประมาณกี่บาทพี่
ต้องถามพี่ครับพี่
โอ้
เห็นแบบกันได้สองข้างรู้สึกว่า
โอ้ อันนี้ก็ สไตล์เหมือนกันนะครับ รถใต้นี่สวยๆครับ อันนี้ก็เรียงไฟโดนัทบนหัวนะครับ แล้วก็ สไตล์ต่ำๆนะครับ สุดยอดนะครับ สวยๆ ไม่ได้ถอดออกเลยใช่ไหมครับนี่พี่
ไม่
เวลาตกหลุมตกอะไรเนี่ย
ไม่ได้ถอดเลย
ระวังเอา
งั้นระวังเอาพี่แต่ว่าถ้าไปที่นั่นจริงๆอ่ะผมต้องถอดออกผมอ่ะไม่ไหว
โอ้ โอ้ <laughs> ขันน็อตกี่ตัวครับพวกพี่
น็อตอะไรพี่น็อต
น็อตยึดสเกิร์ตเนี่ยครับ
ผมประมาณไอ้ข้างหน้านี่สองสี่อะพี่ทั้งหมดอะ
โอ้
ถอดได้
เออ
แต่ว่าสเกิร์ตเนี่ยบนอะเป็นสิบเลยอะน็อตเบอร์สิบอะ
น้อยๆเนาะ โอ้โห มันถ้ามันเข้าไม่ได้มันใจรักเนาะ
มันก็ต้องถอดนะพี่
ลองถอดอ่ะ สวยนะครับรถจากสุราษฎร์นะครับพี่มาเส้นไหนเนี่ยจากสุราษฎร์มาเนี่ย
มา มาทางอะไรพี่มาทางสะพานกาญจนา
โอ
พระรามสามอะ
้ สวยน่าน่าถ้าถ้าวิ่งนี่น่าจะสวยนะครับผมว่า
สวย
แต่จอดก็ก็สวยอยู่นะครับ สวยเลยแหละครับเนี่ยแต่งลงตัวมากครับ สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับพี่รองานเหรอครับเนี่ย
ติดเวลาพี่งานมีแล้ว
โอ้เดี๋ยวเนี่ยพวกพวกผมว่าจะผ่าเวลาไปเลยเนี่ย
โดนจับไหมอะพี่
ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยรอไปด้วยกันเลยพี่ พี่จะออกไปวังน้อยใช่ไหม
ครับ
โอ้ก็ไปเส้นเดียวกันนี่แหละไปทางด่วนเนี่ย
กลัวจะโดนจับไปดิพี่
เออเดี๋ยวต้องรอถามพี่ พี่หนุ่มก่อนนะครับ คันนั้นนะ ว่าจะพาไปนะครับ เพราะว่ามันมีคันหนึ่งคันข้างหน้าผมอ่ะเขาว่ามันรถบรรทุกวิ่งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ
แต่ว่าติดสี่ทุ่ม
้ ครับ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มถึงตีสี่ถึงจะวิ่งได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้คันนี้ก็ เอาฝาฝาแบบนี้กี่บาทครับพี่เนี่ย เข้ากัน
ไอ้ไหนอะพี่
นี่นี่นี่ฝาตัวท้ายเนี่ย ตัวแม็ก
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบได้พี่ช่วงนี้
โอ
นี่ผมจะใส่ลายเนี่ยแต่แฟนมันจะชอบลายนู้น
้ สี่ร้อยห้าสิบนะครับของพี่นี่ประมาณห้าร้อยหมดหมด
ประมาณห้าร้อยมันอยู่คนละล้านกันนะพี่
อ่าทั้งคันนี่ประมาณห้าพัน
ประมาณห้าพันได้
โอ้ทั้งคันนี่ห้าพันนะครับ เอาสมมุติว่าผมอยากใส่เนี่ยผมสั่งกับพี่ได้ไหม
ได้ครับพี่
โอ้แล้วแล้วพี่จะส่งให้ผมยังไง <laughs> ปัญหา <laughs> ปัญหา
ไม่ถ้าเหมือนว่า พี่วิ่งที่นี่ประจำไหมล่ะ
ก็นานๆก็มาประจำบางครั้งอ่ะ
บางครั้ง รู้สึกว่าที่ร้านก็จะส่งด้วยหรือเปล่าผมต้องเช็คดูก่อน
อ๋ออันนี้อันนี้สอบถามไว้ก่อนนะครับ
ครับ แต่ส่วนมากรถรถข้างบนนู้นจะรถของใต้นะใช่ไหมของตะวันแก
ใช่ครับ สวยๆเพราะว่าอยู่แถวบ้านมันจะแพงไงครับ
ลายกินลายบาทไหมพี่
อ่าประมาณอันละเจ็ดร้อยอ่ะพร้อมติดตั้งเห็นไหม
โอ้
ผมผมไปถามแล้วมันแพงมันไม่
แพงนะ
ถ้าถามตอนอ่าทางใต้นี่น่าจะถูกนะ อันนี้ผมแพงเลยนะ
เมื่อก่อนสามร้อยห้าเองนี่เขาขึ้นมาเป็นสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ โอ้รถสวยๆนะครับเดี๋ยวพาเดินไปทางนี้นะครับพี่ นี่ สวัสดีครับ <laughs> สวยเงาเงาสุดยอดครับ
ยัง ตัวยังยังข้าว
สวยๆนะครับ รถสะอาดสะอ้านดีนะครับ มองฝุ่น ตัวแม่เต็มท้ายนะครับ ตัวลูกก็เต็มท้ายนะครับ นี่นี่ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู รถแต่งทางตอนใต้นะครับ รถจากทางใต้นะครับ จากสุราษฎร์นะครับ นี่นะครับ ถ้าใคร อยากติดตามพี่คนนี้นะครับ นี่ก็มีเฟซนะครับ โตโต้กูระมึงนะครับ อันนี้อ่านไม่ออก จอนนี่ จอนอะไรนะครับ เจน โอ้ยอ่านไม่ออก ไม่อ่านดีกว่า <laughs> นี่นะครับ ชื่อพี่ ชื่อเฟซพี่แก นี่ รถตอนใต้ก็จะแต่งประมาณนี้นะครับ ว่าเนี่ยชอบตรงเนี้ย สวยดี ท่อไอเสียกับหลังแคปอะสวยดีนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ก็จะเดินทางนะครับ ขณะนี้ก็จะผ่าเวลาไปเลยนะครับ นี่ครับ พี่สีหนุ่มนะครับ บ๊ายบาย